นะมันก็จะช่วยกันได้
จริงๆจิตสำนึกมันเป็นของธรรมดาอยู่แล้ว
อืม
ถ้าถ้าเกิดไม่ใช่การ win-win เนี่ยใครจะร่วมมือด้วย
อ๋อ
ใช่ไหมฮะมันไม่ใช่ว่าเกษตรกรเขาถูกมัดมือหมดไม่ใช่
อืมไม่ใช่
นี่เลือกเอาว่าคุณจะเข้ามาเกษตรพันธสัญญาหรือ contract farming
ค่ะ อันนี้คุณ ก็ต้องดูแนวคิด
ถูกต้อง
ของแต่ละองค์กรไป
ถูกต้องและหมื่นรายของเราเนี่ยล้วนแล้วแต่ธุรกิจที่อยู่ได้มั่นคง ทำเกษตรแล้วมั่นใจว่าขายได้
อืม ค่ะ
มีรายได้ไปเลี้ยงครอบครัว
ค่ะ
แล้วก็มีเงินเหลือเก็บออมขยายธุรกิจได้
ค่ะ
อันนั้นสำคัญมากนะมันไม่ใช่ว่าทำให้พอแล้วอยู่ได้นะฮะ
อืม
แต่จริงๆต้องพร้อมที่จะขยาย
อืม
และศักยภาพที่จะต้องแข่งขันให้ได้
อืม
แข่งขันแค่ เอ อี ซี นี่ยังเป็นเรื่องที่เรียกว่า ไม่ไม่ไม่ใหญ่ยิ่งนัก
แล้วอะไรใหญ่กว่านี้คะอาจารย์
เมื่อเทียบกับต้องไปแข่งขันกับประเทศจีนแข่งขันกับยุโรปอเมริกาต่อต่อไปในวันหน้า
อืม ค่ะ
นะครับ อย่างอเมริกาเขาเกษตรของเขาเนี่ยเขาไปไกลถึงขั้นทำเมกะฟาร์ม
อ๋อ คือฟาร์มขนาดใหญ่
ฟาร์มขนาดใหญ่แบบสุดลูกหูลูกตาเรามองไม่เห็น การที่จะใช้เครื่องเดินไปเนี่ย
อืม
ต้องใช้ ไอ้ไอ้แผนที่ จี พี เอส
ขน
ดาวเทียม
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
เพื่อที่จะรู้ว่าเครื่องรถที่จะวิ่งเก็บเกี่ยวเนี่ยจะวิ่งตรงไปทางเนี้ย
ค่ะ
ไปทางทิศไหนมุมองศาอะไรยังไงเพราะมันใหญ่มาก
ค่ะ
แล้วแล้วก็คนที่เป็นเจ้าของที่ดินก็มารวมกัน
อืม ค่ะ
รวมกันเสร็จใช้ระบบที่เป็นเทคโนโลยีสูงสุดต้นทุนต่ำสุดแล้วก็เก็บเกี่ยวได้ผลดีที่สุด
อืม ค่ะ
นะฮะร่วมกันแล้วก็มาแบ่งรายได้กัน
อืม
ชาวนาของเขาก็ เป็นชนชั้นกลางที่มีฐานะเทียบเท่าคนทำงานในสำนักงานเป็นเจ้าของกิจการของตัวเอง
อืม ค่ะ
มีความสุขมีความเสมอภาคเทียบเท่ากันทั้งรายได้ทั้งทุกสิ่งทุกอย่าง
อืมค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งแตกต่างจากของเราอันนั้นเขาไปละเมกะฟาร์ม
ค่ะ
นะส่วนของเราเนี่ยอาจจะยังต้องตามหลังอีกมากพอสมควร
ของเรายังต่อแต่อยู่แต่อาจารย์คะถามนิดนึงอาจจะมีคำถามนะคะว่าเอ๊ะแล้วเกษตรกรไทยบ้านเราอะอย่างปัจเจกเนี่ยรายบุคคลอย่างเนี้ย
นะครับ
อาจารย์คิดว่าศักยภาพเขาพอที่จะพัฒนาให้มีหัวทางด้านธุรกิจได้ไหมคะ
เออจริงๆผมไม่คิดว่าเกษตรกรเราปัจเจกนะฮะ
ค่ะ
เกษตรกรเราขี้อายแล้วก็ไม่กล้ามากกว่า
อืม
นะฮะเป็นการถ่อมตัวถอยมากกว่า ถ้าปัจเจกจะ
อ๋อขี้เกรงใจอย่างนั้นเหรอ
ปัจเจกอาจจะเป็นอาชีพเช่นหมอเช่นด็อกเตอร์ทั้งหลายที่จบมาแล้วก็เก่งเก่งเกินตัว
อ๋ออ๋อ ค่ะ อ๋อเหรอคะ
อย่างนั้นจะเป็นปัจเจกที่อันตรายไปอีกแบบหนึ่ง
อ๋อค่ะ
แต่ว่าเกษตรกรของเราจะถ่อมเนื้อถ่อมตัวไม่กล้าถอย
อืม
อันนั้นเป็นการสูญเสียโอกาสนะฮะ
เพราะอะไรคะเพราะว่าสังคมมันมาอย่างนั้น
สังคมมาอย่างนั้นแล้วเราก็เราไม่มีใครไป
อืม
educate เขาสอนเขา
ค่ะ
ให้ให้โอกาสเขานะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คิดว่า
ค่ะ ค่ะ
เราอย่าลืมแต่เป้าจะต้องทำให้เขารวยขึ้นแต่ไม่บอกว่า
แต่เห็นข่าวนี้เห็น ซี พี เขาลงไปสนับสนุนความรู้เกษตรกรอยู่เสมอนะเห็นทำอยู่เป็นระยะระยะ
ก็เป็นเรื่องที่
อันนั้นเป็นอะไรคะเป็น
เป็นปรัชญาของเรานะฮะที่จะต้องทำธุรกิจของเราเนี่ยให้เป็นประโยชน์กับประชาชน
อ๋อเป็นปรัชญา ค่ะ
เป็นประโยชน์กับประเทศชาติ
ค่ะ
ประชาชนและประเทศนั้นๆก็จะยอมรับบริษัทเราได้และบริษัทถึงจะได้ประโยชน์ตามหลังมาท้ายสุด
ค่ะ ค่ะ
นะครับถ้าเราไปทำธุรกิจที่เอารัดเอาเปรียบคนก็ชอบไหมครับ
อืม
ไม่ชอบ
ไม่ชอบธรรมชาติของคน
คนไม่ชอบประเทศเขาผู้บริหารรัฐบาลเขาก็ไม่ชอบเราแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
เราก็อยู่ไม่ได้
เสียเปรียบนิดหน่อยเนี่ยถึงจะถึงจะอยู่ได้คนถึงจะชอบ
ไม่ใช่ไม่ต้องเสียเปรียบ
ค่ะแต่อย่าไปเอาเปรียบ
ผมคิดว่าใน อย่าไปเอาเปรียบแต่ว่าได้ได้เปรียบเท่าๆกัน
อ๋อ
win-win ด้วยกัน
อันนี้สำคัญ
สำคัญ
ค่ะ
ได้ได้ได้เปรียบซึ่งกันและกันได้ประโยชน์ win-win
ค่ะ
นะฮะแบ่งแบ่งกำไรกัน
ค่ะ
ยกระดับขึ้นด้วยกัน
อืม
ครับ
ดังนั้นถ้า เอ อี ซี เข้ามาถึงจริงๆอาจารย์มองว่ายังทันไหมคะเนี่ย ยังทันไหมคะที่ที่จะปรับตัว
คือสิงคโปร์เนี่ยเขาบุกลุยไปก่อน เอ อี ซี จะคิดขึ้นมาด้วยซ้ำไปเขาเป็นเจ้าของที่ดินเจ้าของกิจการในอาเซียนเกือบหมดแล้ว
อืม อืม
เขาเขาคิดไปก่อนแล้ว
อืม ค่ะ
นะแล้วประเทศอื่นๆก็เพิ่งจะมาเริ่มคิดกัน
ค่ะ
สำหรับประเทศไทยผมคิดว่าปีนี้สองศูนย์หนึ่งสอง
ค่ะ
เขาจะมาสองศูนย์หนึ่งห้าจะมาไปเดี๋ยวสองศูนย์หนึ่งสี่ใกล้ๆปลายปลายปี
ค่ะ เราค่อยสตาร์ทเหรอคะ
เดี๋ยวก็จะมาเริ่มเดือดร้อนกัน
อืม
ชุลมุนกัน
ซึ่งก็ too late สายเกินไปซะละ
ก็ด้วยคำว่าไม่เป็นไร
อ๋อค่ะ
ด้วยความว่าเอาหน้า แล้วเดี๋ยวก็มีวิธีเอง
ค่ะ
เพราะงั้นถ้ามองกลับตอนนี้ได้ตั้งสติได้เนี่ยเราต้องรีบตื่นตัวตั้งแต่ตอนนี้เลย
แต่ ค่ะ ค่ะก็นี่ไงคะสมัชชาบอกว่าจะทำอย่างยั่งยืนละ แต่ว่า
สมัชชาเนี่ยก็คงต้องให้สมัชชาลงมาทำ
อาจจะยังมาไม่
action plan นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
กำหนดตัวชี้วัดและสมัชชาลงมา follow up หน่อยลงมาติดตามว่าแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ยตัวเลขที่ที่คุยไว้เนี่ยที่เขียนไว้เนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
ควรที่จะมีคนติดตามทำให้ได้
ค่ะ
นะแล้วก็ลงหารายละเอียดให้ชัดเจน
อืม
ว่าความเป็นจริงคืออะไรผมคิดว่าข้อมูลของสมัชชาปฏิรูปประเทศไทย
ยังไม่ชัดเจน
คลาดเคลื่อนครับ
อ๋อค่ะงั้นเดี๋ยวเราต้องกลับมา
นะ